สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ๊บร้านชวาอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่เห็นไหมคะว่าด้านหน้านี้คืออะไรเอ่ย ด้านหน้าก็เป็นสกุชชี่นะคะ แรมากๆค่ะของไอบลูม วันนี้พี่กิ๊บจะเอามารีวิวให้น้องๆได้ดูกันนะคะ สกุชชี่ทั้ง 4 ชิ้นนี้นะคะ ที่ได้มาก็ได้มาจากประเทศสิงคโปร์ตอนที่ไปเที่ยวนะคะ ก็จะมีปลาตัวนี้ก็เป็นของไอบลูมเนาะไม่เคยเห็นมานานแล้ว แล้วก็พี่ว่าน้องๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่ อันนี้คือปลาของไอบลูมค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นต้นหอม ปกติเราก็จะเห็นต้นหอมไซส์ใหญ่ๆใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นต้นหอมมินิค่ะ เล็กน่ารักมากเลยเนาะ เห็นไหม นี่ค่ะ ด้านหลังเขา อันนี้ก็จะเป็นส้มค่ะ เป็นส้มของไอบลูม น้องๆใครเคยเห็นมั่ง น้องๆคนไหนเคยเห็นมั่งยกมือขึ้น <laughs> ค่ะนี่ก็จะเป็นส้มของไอบลูมนะคะ อันนี้พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพิ่งจะเห็นตอนที่ไปเนี่ยค่ะ และอันสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนพุดดิ้งเนาะ เขียนว่า บูมเหมือนกันค่ะ เป็นของไอบลูมเหมือนกัน น้องๆอยากให้พี่กิ๊บรีวิวตัวไหนก่อนดีคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเลือกดีกว่า ชอบอันไหนดี เอาอันไหนดีเอ่ย ติ๊กต๊อก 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 เอาอันนี้ดีกว่า ไม่เคยเห็น <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นส้ม ก็เป็นส้มธรรมดาของไอบลูมเนี่ยแหละค่ะ แต่จะปอกเปลือกแล้วจะเห็นด้านในของเขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมีพวงกุญแจด้วยค่ะ อันเล็กมาก น่ารักมากเลย แอบมีกลิ่นส้มอ่อนๆด้วยเนาะ ขนาดนานแล้วนะคะเนี่ยยังแอบได้กลิ่นส้มอยู่เลยค่ะ อันนี้เขาก็จะเป็นด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นส้ม แล้วก็ปอกเปลือกลงมา อันนี้เดี๋ยวพี่จะหมุนให้ดูนะคะ แล้วตรงข้างบนเขาค่ะ ก็จะมีใบไม้ แล้วก็ด้านล่างของเขาค่ะ จะมีลายเส้นด้วยนะคะคำว่าบูม อันนี้ก็จะเป็นลายเส้นตัวเล็กๆค่ะ เขียนว่าบูมนะคะ โอ้สโลว์เหมือนกันนะเนี่ย ขนาดแบบว่าหายากแล้วนะเนี่ย ยังสโลว์อยู่เลย แล้วบีบออกมาก็ได้กลิ่นส้มอ่อนๆด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ขนาดพอดีมือเลย อันนิดนึง ถ้าให้เป็นกับพวงกุญแจบ้านน่ารักดีเนาะ ต่อมาชิ้นที่2นะคะ พี่กิ๊บก็จะเลือกรีวิวตัวนี้ละกัน เป็นพุดดิ้งนะคะ เขาเรียกพุดดิ้งใช่ไหม พุดดิ้งแล้วก็จะมีวิปครีม มีเป็นเชอร์รี่อยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวลองแกะออกมาให้น้องๆดูกันดีกว่า วิ แอบแบบว่าถุงแอบนานอะกาวก็เลยติด จ้า อันนี้ก็จะเป็นตัวพุดดิ้งนะคะ นี่น้องพุดดิ้งออกมาแล้ว เดี๋ยวพี่กิ๊บจะให้ดูแพ็กเกจก่อนดีกว่า อันนี้เนื่องจากว่าเขาแรงมากๆเลยนะคะ แพ็กเกจก็เลยสีจางๆไป แต่ก็ยังเห็นตัวหนังสืออยู่นะคะคำว่าบูมอยู่เนาะ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกตัวสินค้า ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูตัวสกุชชี่กันดีกว่านะคะ ตัวสกุชชี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยจ้ะ จะเป็นพุดดิ้งน่ารักน่ารักจิ๋วๆ แล้วก็มีวิปครีม แล้วก็มีเชอร์รี่อยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ด้านล่างของเขาค่ะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีลายเส้นด้วยนะคะว่าบูม อยู่ตรงนี้ค่ะ ลายเส้นอยู่ตรงนี้ น้องๆอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะแบบว่าสีอ่ะเขากลืนไปกับตัวเนื้อพุดดิ้งเลย ตัวนี้เนื้อจะไม่ค่อยเหมือนสกุชชี่อะค่ะ จะเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆเหมือน อะไรอะเหมือนปลาแบนอะเราเคยเห็นปลาแบนของซาริโอใช่ไหมคะ ที่แบบว่าเนื้อเขาจะหนึบๆหน่อยอะหรือพวกปลาแบนของกูเดทามะอะค่ะ เนื้อจะคล้ายๆกันแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็บีบนะคะ นิ่มเด้งค่ะ เป็นแบบนี้เลย แต่เขาออกแบบน่ารักดีเนาะ เหมือนสมัยก่อนไอบลูมชอบทำประมาณแบบว่าชิ้นเล็กๆประมาณนี้เยอะเหมือนกันนะคะ มาดูชิ้นใหญ่ๆกันบ้างดีกว่า อาจจะเบื่อชิ้นเล็กแล้ว อันนี้ก็คือเจ้าปลาน้อยนั่นเอง เจ้าปลาน้อยตัวนี้นะคะ เป็นปลาอะไรไม่รู้ น่าคล้ายๆปลาเข็มบ้านเรา แต่ปลาเข็มบ้านเราตัวนิดเดียว นี่น้องปลาออกมาแล้ว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปลาของไอบลูมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตาของเขานะคะ ตาของเขาจะเป็นประกายสีรุ้งด้วยนะคะ แล้วก็ ด้านข้างเขาก็จะสองฝั่งเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีลายเส้นตรงนี้ด้วยค่ะคำว่าบูมอยู่ เห็นไหมเอ่ย ลายเส้นเล็กๆอยู่ตรงแถวนี้ค่ะ เขียนว่าบูม แล้วก็แท็กของเขา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนป้ายแท็กเนาะ เด็กๆอาจจะชอบสะสมป้ายแท็กกัน ด้านในของเขาไม่มีอะไรค่ะ เป็นกระดาษโล่งๆ เป็นแบบนี้ค่ะ เรามาดูเจ้าปลาน้อยกันดีกว่า ว่าเจ้าปลาน้อยตัวนี้จะสโลว์ไหม เรามาบีบกันดีกว่า โอ้ ค่อนข้างนิ่มนะคะน้องๆ ก็สโลว์นิดนึงค่ะ แต่อาจจะแบบ ไม่ค่อยมาก แต่พี่ว่ามันก็สโลว์นะ ดูดิ นี่เจ้าปลาน้อยโดนบีบ ของแรแต่สภาพตัวนี้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ จะไม่ค่อยแบบว่า มีสีถลอกหรืออะไรนะ สวยมากเลยค่ะน้องๆ เหมือนเขาเก็บรักษาไว้อย่างดีมากค่ะ ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายค่ะ ที่พี่กิ๊บจะมารีวิวให้ดูไปในวันนี้ ก็จะเป็น มินิต้นหอมนั่นเอง เทียบกับฝ่ามือให้ดูนะคะว่าประมาณแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะมี ด้านหน้าของเขานะคะ แล้วก็อันนี้ก็ด้านหลังของเขาค่ะ ก็จะอธิบายคำต่างๆนะคะ ว่าห้ามรับประทานนี่ทำไมถึงอ่านออกเพราะมีตัวนี้ <laughs> เป็นเด็กอ้าปากแล้วก็ มีขีดหน้าไว้ว่าห้ามกินนะ ถ้ากินอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ประมาณนี้ เพราะมันไปติดคอเรา <laughs> อันนี้ก็ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูด้านในนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊บจะให้ดูแพ็กเกจก่อนเนาะ แพ็กเกจด้านหลังเขาก็จะเขียนประมาณนี้ค่ะ เป็นรูปประมาณนี้ ด้านหน้าก็จะไม่มีอะไรค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีลายเส้นคำว่าบูม แล้วก็เป็นต้นหอม ต้นหอมงอ ต้นหอมปกติตั้งตรงไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้เจ้างอล่ะ หรือเจ้าจะง่วงนอน เงี้ยว เริ่มงอแล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูความสโลว์ของเจ้าต้นหอมต้นนี้ดีกว่าว่าเขาจะสโลว์ไหม บีบกันค่ะ ว้าย สโลว์มากๆเลย นี่ค่ะน้องๆดูสิ สโลว์มากเลยค่ะ โอ้ เจ้าต้นหอมเจ้าไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมเจ้าสโลว์อย่างนี้ ว้าย สโลว์จริงๆเลย นี่ค่ะ เจ้าต้นหอมน้อย วันนี้เจ้าต้นหอมน้อยถ้าจะง่วงนอนนะคะ นี่ <laughs> นี่ค่ะก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเจ้าต้นหอมน้อยนี่เอง หรือต้นหอมมินิของไอบลูม น้องๆเคยเห็นกันไหม แต่พี่ชอบตัวนี้ ชอบ ในสีตัวนี้พี่ชอบตัวนี้ที่สุดพี่ว่าน่ารักดี น่าทนุถนอมดูเขาบอบบาง ค่ะ วันนี้สกุชชี่แรๆทั้งหมด 4 ตัวนี้นะคะ ที่พี่มารีวิววันนี้นะคะ น้องๆชอบตัวไหนบ้างนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ คลิปที่พี่กิ๊บรีวิวของแรอย่าลืมกดไลค์ให้พี่กิ๊บด้วยนะคะ หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรืออาจจะมีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุกกันก็ได้ค่ะ ถ้างั้นวันนี้พี่กิ๊บขอลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องๆพบกับพี่กิ๊บร้านชวาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กิ๊บจะมาแนะนำสกุชชี่ตัวใหม่ค่ะ ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสกุชชี่ตัวไหนค่ะ เป็นสกุชชี่ไอบลูมนึกออกยังว่าตัวอะไร ใครนึกออกค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่